ครับก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทีมงาน โซล่าเซลล์มหาสารคามของเรานะครับ วันนี้เรามาดูคลิปการติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับ บ่อนี้นะครับเรามาเจาะเอาไว้ประมาณ 1 ปีนะครับประมาณ 1 ปี ก็เพิ่งได้มาติดโซล่าเซลล์นะครับเพราะว่า ก็ลูกค้าก็ยังไม่พร้อมนะครับวันนี้ลูกค้าพร้อมแล้วนะครับ ไม่ถึง1 ปีนะครับบ่อนี้นะครับก็หลายเดือนอยู่นะครับแต่ไม่ถึง1 ปีนะครับก็ วันนี้ก็มาติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับตัวนี้เป็นปั๊มขนาดแรงครึ่งนะครับปั๊มแรงครึ่งของยี่ห้อรีเบนโต้นะครับแล้วก็ เป็นท่อสูบขนาด2 นิ้วนะครับ แผงก็ ใช้เป็นแผง mono นะครับวันนี้เป็นแผงขนาด 410 วัตต์นะครับ แผง 410 วัตต์เป็น mono half cell นะครับเป็น mono half cell นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ติดตั้งกำลังจะเสร็จสมบูรณ์นะครับก็สังเกตนะครับสังเกตดูก็จะมี ที่เราเพิ่มเข้ามานะครับเราเพิ่มเข้ามาก็ติดตั้งเป็น 10 ชุดแล้วนะครับเป็น10กว่าชุดแล้วนะครับที่เราใส่เป็นประตูที่ล็อกนะครับที่ล็อกกันขโมยให้ด้วยนะครับ ก็ต่อไปนะครับท่านที่ติดโซลาร์เซลล์กับทางทีมงานเรานะครับเราก็จะใส่ไอ้ตัว ที่ล็อกกุญแจให้ด้วยนะครับทุกชุดนะครับก็จะใส่ตัวล็อกให้ด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ มี การลักขโมยกันนะครับเกิดขึ้นนะครับเราก็จะใส่ตัว ล็อกให้ด้วยนะครับเพื่อป้องกันนะครับก็ช่วยให้เราอุ่นใจ ขึ้นได้นะครับ อย่างน้อยๆนะครับก็ต้องช่วยได้บ้างแหละนะครับถึงจะ ช่วยไม่ได้มากก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับ ก็แผง mono นะครับแผง mono ก็ เป็น mono half cell นะครับขนาด 410 วัตต์นะครับวันนี้ใช้เป็นขนาด 410 วัตต์ โครงสร้างนะครับโครงสร้างของเรานะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้ให้ลูกค้าก็ ตัดสินใจเอานะครับการทำงานของเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ราคาที่ท่านโทรมาถามนะครับทุก อันครับก็จะได้ราคา3 แผง4 แผงอะไรก็ราคาเท่าๆกันครับแต่ว่าโครงสร้างของเราก็ให้สังเกตดูนะครับว่า เราทำงาน เป็นยังไงนะครับการราคาของเราเป็นยังไงนะครับให้ตัดสินใจดูนะครับบางทีเรา ลูกค้าจะเอาเฉพาะราคาไปเปรียบเทียบมันก็ไม่ได้นะครับบางทีต้นทุนของเรามันก็สูงกว่านะครับถ้าเราทำงานแบบ ร้อยท่อร้อยอะไรเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็โครงสร้างเป็นเหล็กที่ใหญ่ขึ้นมานะครับเหล็กชุบกันวันไหนกันสนิมนะครับ เหล็กก็4 นิ้วเลยนะครับที่เป็นเสานะครับเสาขนาด4 นิ้วนะครับก็มีที่ล็อกกันขโมยให้นะครับ บางทีอย่าเปรียบเทียบเฉพาะราคานะครับเราก็เปรียบเทียบ อุปกรณ์ด้วยนะครับดูอุปกรณ์ด้วยนะครับ การทำงานของเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สายเราก็จะเก็บร้อยท่อให้เรียบร้อยนะครับ มาดูชุด ตู้ control กันบ้างนะครับ ตู้ control นะครับเราก็จะใส่ อุปกรณ์ป้องกันฟ้าผ่าให้ทุกชุดนะครับอันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ดูรอบหน่อย ได้กระแสที่8 แอมป์นะครับตอนนี้นะครับ1,168 วัตต์นะครับ 2,900 รอบนะครับต่อนาทีนะครับก็เป็นปั๊มขนาด แรงครึ่งนะครับปั๊มขนาดแรงครึ่งก็สามารถที่จะติดแผงโซล่าเซลล์ได้6แผงครับใช้ได้6แผงเลยนะครับ ก็จะล็อกชั้นแรกนะครับเราก็ล็อกตรงนี้นะก็จะมีกุญแจล็อกให้นะครับ ชั้นที่2ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ล็อกเข้ามาแบบนี้นะครับเป็นเหล็ก ถ้าเราล็อกตัวนี้ปุ๊บนะครับเหล็กตัวนี้นะครับก็จะมา กันประตูตรงนี้ไว้นะครับให้เปิดไม่ได้นะครับ เราก็ล็อกกุญแจตรงนี้ไว้นะครับเพื่อป้องกัน ขโมยนะครับก็ อย่างน้อยๆก็ช่วยได้บ้างนะครับ ก็ ปริมาณน้ำนะครับ เราบอก ออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับไม่ได้ว่าเราไปเจาะ ทุกบ่อจะได้น้ำดีแบบนี้นะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับไม่มีใครที่สามารถที่จะทำให้ เจาะแล้วได้น้ำดีทุกบ่อมันเป็นไปไม่ได้นะครับก็ต้องดูตามพื้นที่ของท่านด้วยนะครับพื้นที่น้ำน้อยก็มีพื้นที่น้ำเยอะก็มีนะครับ พื้นที่ไม่มีน้ำเลยก็ยังมีนะครับมีก็บางทีก็100-200 เมตร ถึงจะมีน้ำบ้างนะครับให้ใช้บ้างนะครับอย่างนั้นก็ มีนะครับ อันนี้ก็พื้นที่แถวนี้ก็พอมีน้ำนะครับเราก็ไม่ได้เจาะลึกนะครับ50-60 เมตรนะครับ ก็ได้น้ำดีแล้วนะครับบางพื้นที่ก็ เจาะเป็นร้อยยังไม่ได้นะครับ100 กว่ายังไม่ได้น้ำถึงคิว2 คิวก็มีนะครับ บางพื้นที่ก็ลูกค้าขอแค่ให้ได้น้ำมาให้ อาบได้ใช้ได้กินได้ให้สัตว์เลี้ยงได้กินนะครับก็ถือว่าโอเคลูกค้าก็โอเคนะครับแต่บ่อนี้ก็ดีนะครับดีถือว่าดีเลยนะครับท่อออก2 นิ้วก็ ไหล เต็มท่อดีนะครับ ดูแผงนะครับ ยี่ห้อซันพาวนะครับ410 วัตต์นะครับ ก็ดูชิ้นงานด้วยนะครับดูอุปกรณ์ที่เอามาติดตั้งด้วยเหล็กเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับก็เปรียบเทียบราคากันไปนะครับถ้าจะเปรียบเทียบราคาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับเปรียบเทียบ แผงนะครับอย่างแผงนะครับไม่อยากให้เปรียบเทียบที่ ราคานะครับแผงก็มีหลายเกรดนะครับเกรด A เกรด B เกรด C นะครับ ก็ ดูการรับประกันด้วยนะครับดู คุณภาพของแผงด้วยนะครับ บางทีแผงไม่ได้ผ่าน Tier 1ก็อาจจะถูกกว่านี้ไปแผงละ 400-500 เลยครับ แผงที่ มีคุณภาพหน่อยก็จะอยู่ราคาประมาณเท่าๆกันนะครับ ปั๊มนะครับ ปั๊มยี่ห้ออะไรนะครับ ปั๊มก็ มีการรับประกันไหมนะครับ ก็ให้ลูกค้านะครับ ลองดูด้วยนะครับ มีการรับประกันหรือเปล่านะอย่างของเรานะครับ เรารับประกันให้1 ปีนะครับ1 ปีเลยนะครับ รับประกัน1 ปีนะครับ ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ครับก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ อย่าง 2-3 วันที่แล้วนะครับ เราไปเจาะที่ กาฬสินธุ์นะครับ ก็ได้น้ำไม่เยอะนะครับ ได้น้ำไม่เยอะ อย่างเราไปเจาะตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นเลยไปนู่นนะครับ แถวนู้นก็ไม่ค่อยมีน้ำนะครับ ก็เจาะได้น้ำประมาณสัก คิว2 คิวประมาณนั้นเองนะครับถ้าเลยไปฝั่งทางนู้นนะครับ แต่ถ้าขยับขึ้นมาอย่างนี้ก็ดีหน่อยนะครับ ก็ได้น้ำดีหน่อย
ไปดึง
นะครับ ก็ บ่อนี้นะครับ ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ทั้งเจาะ ทั้งติดตั้งโซล่าเซลล์นะอันนี้จำไม่ได้นะว่าเจาะไปเท่าไหร่แต่ไม่ลึกนะครับ ไม่ลึกไม่น่าจะถึง ไม่น่าจะเกิน60 เมตรนะครับ ไม่เกินนะครับ40 50 60 ประมาณนี้นะครับก็นานแล้วนะครับ ก็จำไม่ได้นะครับ นี้เราหย่อนท่อไป7 ท่อนครับ ท่อ2 นิ้วนะครับ หย่อนไป7 ท่อนนะครับ แล้วก็ ความลึกยังไม่รู้นะครับ ครับก็ถ้าสนใจนะครับ ก็โทรหาทีมงานของเราได้นะครับ เราก็ยินดี รับเจาะบ่อบาดาลรับติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ลูกค้านะครับ เราก็ไปได้หมดทุกจังหวัดนะครับ ถ้าราคาคุยกันได้เราก็ไปได้นะครับ รับประกัน1 ปีนะครับ รับประกันทุกอย่าง1 ปีนะครับ รับดูแลให้อยู่แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้อง ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ